โรนัลดินโญ่แล้วจังหวะนี้ให้พี่โดพี่โดยิงยิงอี ให้โด โดแล้วโดเรียบร้อย มาครับวันนี้เพื่อนๆผมบอกว่าให้ผมรีวิวโรนัลโดให้หน่อยครับโรนัลโดไม่ใช่โอ๊ตโรนัลโดอ้วนนะโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ บอกว่ารีวิวให้โดเนี่ยยืนกองหน้าตัวเดียว ได้ผมก็จะจะยืนให้ดูนะตัวเดียวปกติเนี่ยผมไม่เอาโรนัลโดยืนตัวเดียวนะจะเล่นแผน สี่ สอง สี่ สอง สี่ นะจะต้องเป็นกองหน้าคู่แต่วันนี้เขาขอจัดแต่ก็จัดให้หน่อยแล้วกัน ไหนๆก็ได้โดมาฟรีแล้ว เป็นไง ก็ประมาณนี้นะเอายืนตัวเดียวเลยนะครับ ก็ความเร็วความเร่งก็บวกได้แค่นี้ผมไม่ได้เน้น บวกเลเวลอะไรมันมากมายฮะ ผมเนี่ยไม่ค่อยเน้นคุณคิดดูดิเน้นไม่เน้นโกผมยังไม่เปลี่ยนเลยนี่ ผมยังไม่มีโก <laughs> เรื่องเรื่องยังไม่มีโกนะ เดี๋ยวรอรอเอาแต้มไปแลกคาซิยาสก่อน พรุ่งนี้ผมได้แล้ว ตอนนี้ได้สองร้อยแปดสิบแต้มแล้วอีกยี่สิบพรุ่งนี้พอดี ผมจะได้โกใหม่ เอาแค่นี้แหละครับ ตัวนี้ก็ยังไม่เป็นไงแหลมไหม กัดฟันซื้อเอา ก็ยังเหลือตังค์ร้อยกว่าสี่สิบอยู่ก็ถือว่ายังเอายืนคู่กับวารานเป็นไง แหลมไหม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในเกมเลยไม่เสียเวลา สวัสดีครับ วันนี้แมนยูเรา เอ้ยไม่ใช่นะครับ บาร์เซโลนาในสีเสื้อบาร์เซโลนาพบกับสเปอร์นะครับ วันนี้เราจะใช้กองหน้าตัวเดียวครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ ไปดูกันว่าจะรอดหรือไม่รอดครับ สเปอร์เคลียร์บอลมานะครับ โรดิเกอร์ โรนัลโด โรนัลโดโรนัลโดเรา จึ๊บจึ๊บ ผมอยากทำทีม full team บาซ่ามากเลยนะแต่ว่าไม่ครบ ได้แต่เมสซี่ อ่ะไม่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 ต้อง full team ก็ได้แบบ นักเตะที่เคยอยู่ บาซ่า เอ้ยได้ไหมฟิลิปลามได้บอลนะครับ จ่ายให้กับรอยคีนโอ้รอยคีน ส่งคืนหลังทำไมเนี่ย โรนัลโดได้บอล รอยคีนให้กองหน้าโรนัลโดเปเล่วิ่งทำทางมาโอ้ยสวย จังหวะนี้ อือหือโรนัล เมสซี่แม่งตัวมันเล็กไปมันบะบังไม่ได้ คิดถูกคิดผิดว่าซื้อแมสซี่ ที่ที่ซื้อมาก็เพราะความชอบนะ มันไม่ได้ วาราน โอ้โห โอ้โห นี่เลยครับ ความใหญ่ของวารานนะยังบังบอลได้ ทำให้ฝั่งตรงข้ามมาอึดอัด อึดอัดเลยทีเดียวนะครับ ก็เล่นมาเล่นคู่กับมาดินี่ก็โอเคเลย เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ ผมเรียกผิดเรียกถูกแม่งมั่วหมด อุ้ย โห นี่ครับ โรนัลดินโญ่ครับ อุ้ย นี่แล้วจังหวะนี้ กด โอ้โห ยังเซฟไว้ได้ฮะ เอ้ย ให้โดมง เป็นไงลูกนี้ ได้ไหม อืม ไม่ได้ครับจังหวะเมื่อ แล้วจังหวะนี้ แล้วมาเดนี่ โอ้โห ยิงออกไปเองฮะ อืม ไม่ธรรมดานะฮะ กองหลังขึ้นมายิงข้างหน้า โอ้โห รอยคินเก็บไว้ได้ เก็บไว้ก่อน รอยคิน เออ โอ้ย รอยคินแย่งได้ เปเล่ โรนัลดินโญ่ แล้วจังหวะนี้ให้พี่โด พี่โด ยิง ยิง อี หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ นั่นไง พี่โดเราก็เอาเรื่องนะครับ เห็นแต่ช้าๆอย่างนี้ก็เอาเรื่องนะครับ เอาเป็นว่าโรนัลโด้อะเล่นได้ บอกเลยว่าเล่นได้ จะเล่นหนึ่งกองหน้าหนึ่งหรืออะไรก็ได้ แต่สิ่งที่ไม่ได้ก็คืออย่าอย่าให้มันเลี้ยง อ้าว ฝั่งตรงข้ามแม่งโดนเรายิง ท้อใจซะแล้ว เห็นโดยิงไม่ได้เลย เอาง่ายๆแค่นี้แหละ เล่นได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าอย่าให้มันเลี้ยง นะ เชื่อผม บางคนอ่ะได้โรนัลโด้อ่ะเปิดฟรี อย่างผมก็ได้ได้โรนัลโด้เปิดฟรีมานะ ก็ ไม่ได้ซีเรียสนะ อะไรก็ได้อ่ะ กองหน้า ยืนได้หมด มันแล้วแต่ว่าเราเล่นเข้าแผนหรือเปล่า โอเคครับ หมดเวลาครึ่งแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอครึ่งหลัง ดูที่ว่าพี่โดเราจะยิงได้อีกไหม นะ ก็ว่ากันไป อย่างแมสซี่เนี่ยก็ ผมเพราะว่าเพราะว่าใจรักเฉยๆไม่งั้น ไม่ซื้อมาเล่นทีม เพราะว่ามันมันไม่ค่อย work อ่ะ เห็นไหมโรนัลโดอ่ะ จะให้เลี้ยงไม่ค่อยได้ไม่ค่อยดีหรอก เดี๋ยวก็เสียบอล พยายามถ้าถ้าโดได้บอลแล้วก็พยายามหาช่องเปิดเอาละกัน สวยครับฟิลิปลาม สวย คืนมาไม่ได้ก็คืนไปครับ เปเล่เนี่ยเห็นไหม เปเล่นี่เล่นได้นะครับ ถึงโอเวอร์เวอร์ออเวอร์ออมันจะ มันจะแบบแค่ร้อยแปดแต่ว่ามันมันเล่นได้อะบอกเลย แลมพาร์ดโอ้โหจังหวะนี้หาไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร รอยคินยิงไหม ยิงออกเองฮะรอยคิน เปเล่ถ้าถ้าถ้าบวก เลเวลสามสิบก็ก็เล่นได้แล้วแหละ เพราะว่า มันมันพลังค่าพลังมันเวอร์อยู่ ฝั่งตรงข้ามเขาออกไปแล้วนะครับ เชื่อไหมว่า ออกไปแล้วมันมันไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะไอ้เหี้ย ไอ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 เอไอมาเล่นอ่ะ เล่นเก่งกว่าอีก โอ้ยแย่ง ไปแล้วเหี้ยเป็นไงมาเรนดี้กู บอกเลยว่ากองหลังอ่ะคือครบเครื่อง แต่ลูกมงเปิดมุมค่อยว่ากันอีกทีนะ ดี ลูกนี้สวยครับโรนัลโด้ โอ้ยฟิลิปลาม นึกว่าขับมอไซค์ครับ ความเร็วโอ้โหเอาจริงครับฟิลิปลามเอาเรื่อง ยิงคนเดียวเลยมั้ยเนี่ยผมว่ายิงคนเดียวชัวร์เนี่ยโอ้โห นี่ไงเขาบอกว่าฟิลิปลามไม่เก่งเฮียแม่งไวจัด โอ้ เอาดิดูดิเลี้ยงมาครึ่งสนามอ่ะ โอ้ดูดิ เหลือเกิน เหลือเกินจาน มันวิ่งไวนะแต่ว่ามันตัวเล็กแค่นั้นเอง คุณอย่าสบประมาทมันตัวฟรีนะเนี่ย เฮ้ยคุณอ่า เบลลิงแฮมเอาเสร็จรอยคีนทีครับ รอยคีนได้บอล เป็นไงกองหลังเราสองตัวนี่เอาเรื่องนะ ซาร่าโมฮัมเหม็ดซาร่าเอาอีกรอบไหมอือหือนี่ไงเป็นไงมันก็ครองบอลหนาหนาแน่นอยู่นะไอ โรนัลโดเราเหนื่อยแล้ว โรนัลโดขอโชว์คนเดียวสักสักนิดนึง เอ้ยโอ้โห ไม่เป็นไรเอาใหม่ เคลียร์ให้โดอีกรอบหนึ่ง ให้โด โดแล้วโด เรียบร้อยครับอือหือ โอ้ยเป็นไงโรนัลโดนี่ เป็นไงเป็นไงล่ะนาทีที่เก้าสิบด้วยนาทีที่บาปด้วยฮะ เหมือนจะไม่ได้แต่ก็เอาจนได้ครับถวายผ่านเต็มที่ครับอือหือไม่ได้ก็ โอ้ยิงซ้ายด้วยนะ อุ้ยแน่นอนเว้ย เอาเรื่อง อันแล้วแต่คนเล่นนะอันนี้ผมใช้แผนสี่สามสามนะ แล้วแต่คนเล่นเราเราถนัดยังไงเราก็เล่นอย่างนั้นนะครับ ไม่มีอะไรไม่ดีฮะ อ่าเป็นไงเก็บชัยชนะได้สามประตูต่อศูนย์เนี่ย เห็นไหมล่ะมัน เดี๋ยวจะให้ผมรีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ถ้าถ้างบงบประมาณผมพอเนี่ยผมซื้อจัดรีวิวให้เลย โอเคครับแมตช์นี้ก็เก็บชัยชนะได้อย่างสบายๆ จริงเปล่าจริง สวัสดีครับ วันนี้บาร์เซโลนาเรามาพบกับเอซีมิลาน ฝั่งกองหน้าฝั่งเขาก็มีเอ็มบัปเป้สตันอิบราฮิโมวิชแล้วก็ ซอนฮูมินนะฮะของเราก็กองหน้าเราเมสซี่โรนัลโดก็โรนัลดินโญ่นะฮะ โกเราไม่เน้นนะท่านผู้ชมเห็นโกผมแล้วก็เฮ้ยไอ้นี่แม่งมึงเอาอะไรมาเล่นคือผมบอกตรงนะคือผมไม่มีโก เออเอางี้ดีกว่าผมไม่มีโก แล้วแม่งมีตังค์แต่ไม่ซื้อ ว่ารอรอเก็บแต้มไอเอาคาซิยัสเอ้า เอารอคาซิยัสก่อน มีตังค์แต่ไม่ซื้อ คือ ไม่รู้อะไม่ค่อยเน้นโกอะ แต่มันแต่ว่าจริงๆมันต้องซื้อนะ <laughs> โอเคตามเกมครับเปเล่อุ้ยเปเล่เบิร์นลูกนี้ อ่าเป็นไงมารินี่เป็นไงเขายังเก็บบอลได้คิดดูดิผมจะรีวิวมารินี่ดีไหมเนี่ยกองหลังเนี่ย มันชื่อว่าอะไรนะบาตินี่ผมอ่านไม่อ่านไม่ค่อยถูกอ่ะ เป็นอ่ามาดินี่เออมาดินี่ คู่กับวารานเออไปไง ฟิลิปลามไป แมนซี่ แม่โอ้โหโรโดโอ้โหอย่างนี้ก็ต้องฟาวฮะ ฟาวได้แล้ว โอ้โห เปิดให้ใครดีวะเปิดเข้าเข้ากลางเลยก็แล้วกัน อ้าวหลอกหลอกฮะไม่ได้เข้ากลางฮะไม่ได้แดกผมหรอก ให้ใครให้โด ร้อยคินร้อยคิน โรนัลโด โอ้ โหย โรนัลโด เป็นไงวาราน ได้อีกแล้วโอ้โหเห็นไหมสังเกตแล้วกองหลังเราอะเอาเรื่องทั้งนั้นเลย เอาได้บอล อ่า ร้อยจีน เตโออุ้ย เป็นไงโรนัลโดเอ้ยโรนัลโดโรนัลโดโรนัลโดอุ้ยเอ้ยแม่งเล่นเองแล้วออกเองแล้วไปก่อนไปก่อนถอยหลัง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  กองหน้ามันมีเอ็มบัปเป้เฮ้ยอย่าไปประมาทมันนะ มันได้เราความเก่าเว้ย เอา แลมพาร์ดได้เปเล่ ให้ใคร โรนัลโด้ยิงแม่งเรียบร้อยครับ โกโกโก ว่ายกนิ้วให้คงต้อง กดเป็นกำลังใจกันนะฮะ เกมเกมกีฬาฮะอย่าไป หวังผลอะไรมากมายครับ บอกเลยว่าโรนัลโด้ไม่ธรรมดานะครับยิงซ้ายก็ได้ฮะ โอ้โห โคตรอวยเนาะผมอะ ไม่เป็นไรครับ เราก็เล่นตามสภาพ อุ้ยอุ้ย มาที่นี่เอาแค่ได้ได้ไหมอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่วารานเคลียร์ก่อนเกือบไปฮะ ก็เอาเรื่องอยู่นะ กองหลังเอาเรื่องอยู่นะ โอ้ยเหี้ยแม่งเปิดคืนมาอย่างงี้ โอเค บอลออกครับ จบครึ่งแรกครับ อ่า ฝั่งด้านของบาร์ซ่านำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับ เอซีมิลาน เดี๋ยวครึ่งหลังเราต้องต้อง เกมเราต้องน่าจะบุกดีกว่านี้นะ คุยกันไปแล้ว มาดินี่ ส่งให้กับฟาราน เปเล่ อุ้ย ไปอีกแล้วครับ ฟิลิปลามนี่เผลอไม่ได้เลยนะ ได้ได้ฟาวด้วยครับ คุณว่าผมจะส่งให้ใครดี เอาส่งให้สั้นๆแล้วป่ะ เออ เล่นสั้นๆพอ คือเปิดแล้วไม่รู้เปิดให้ใครอ่ะ เปิดแล้วไม่ตรงด้วย มันเปิดไม่ตรงเนาะ เหี้ย อุ้ย ฮาคิมี่ เหี้ยเอาเรื่องว่ะ แซะ แซะอานะ ไอ ไอโดผม ไอ ไอเหยินผมล่วงเลย โอ้โห พยายามเปิดเข้ามา ไปได้เก็บไว้ โอเค เอาละทีเนี้ย แมสซี่ แมสซี่ โอ้ย ถ้าไม่ไม่เหนื่อยก่อนนะ ไม่ได้แดกแมสซี่นะ บอกให้ โอ้โห มันเหนื่อยก่อน แต่ดีนะเรามีสำรอง เฮีย จังหวะนี้แล้วไม่เหลือครับ สลาตันอิบราฮิโมวิช โอ้ โอเค กดให้กำลังใจฮะ เยี่ยมเยี่ยม เขาเอาเรื่องอยู่นะ สลาตันน่ะ คือก็ผมก็รีวิวไปแล้วนะ สลาตันนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ เฮ้ย ซาร่ามาทั้งคู่เลย <laughs> เขาก็ซาร่าใจตรงกันฮะ หนึ่งหนึ่งฮะ ไม่มีปัญหาครับ เกมต้องต่อไปครับ ซาร่าเราก็ไม่ได้ธรรมดานะครับ โรนัลโดให้กับเปเล่ เปเล่มองให้กับใคร ยิงไหม โอ้โห มันช้าไปหน่อยนะ อุ้ยยังไม่ออกครับ ไม่ โดมันไม่ช้าหรอก แต่ผมมากดช้าเอง ช่างใจอยู่ไง จะยิงหรือจะส่งดี <laughs> แดงหมดทีมแล้วเรา เตโอดี ผมผ่านจ่ายมาก่อน โรนัลโด้ โรนัลโด้ โอ้โห โรนัลโด้ ก็ยังได้อยู่ ซาร่า ซาร่า พลิก โอ้ย โอ้ แล้ว แล้วยังไงให้ โอ้เฮ้ยเอ้ย โอ้ เสียดายว่ะ โอเคครับ แบ่งแต้มกันไปนะ หนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะ เราใช้โอกาสเปลือง เอาจริงแล้ว <laughs> เออ ช้า ช้า ไม่ใช่ช้าที่โดนะ ช้าที่ผมแหละ ไม่รีบกด ไม่ได้ ไม่กดยิง